إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد พี่น้องผู้ที่มารวมละหมาดจุมอะห์ที่รักยิ่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จงชุกรขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มาก จงยำเกรงตักวาต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ใน ทุกๆสภาพในทุกๆกิจการงานของเรา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้กล่าวถึงสาเหตุ ที่ผู้ศรัทธาทั้งหลาย ปวงบ่าวของพระองค์นั้น จะประสบกับชัยชนะ จะประสบกับความสำเร็จในอาคิเราะห์ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวถึง ผลงาน และการปฏิบัติตัวของผู้ศรัทธาอยู่ในโลกดุนยานี้จะปฏิบัติตัวอย่างไร อยู่ในโลกดุนยานี้นั้นจะต้องขวนขวาย ในเรื่องของการงานอย่างไรเราจะได้ประสบความสำเร็จในโลกอาคิเราะห์ ดังนั้นในวันนี้หากเราต้องการที่จะไปสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซึ่งเป็นสิ่งที่ทุกคนนั้น ปรารถนาต้องการ ความสำเร็จต้องการความผาสุก อย่างจีรังถาวรในโลกอาคิเราะห์ในโลกหน้า เพราะเราตระหนักว่า วัลอาคิเราะตุค็อยรุลละกะมินัลอูลา เราเชื่อมั่นต่อคำนำรัสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่พระองค์อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวว่าอาคิเราะห์ โลกอาคิเราะห์ปรโลกนั้นดีกว่า จีรังกว่าโลกดุนยานี้ ดังนั้นผลงานของเราที่จะนำไปสู่โลกอาคิเราะห์ จะต้องเป็นผลงาน ที่มีความสอดคล้อง กับอัลกุรอานสอดสอดคล้องกับสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม โดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่เป็นรากฐาน ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญ ที่จะทำให้เรานั้นได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั่นก็คือในเรื่องของ ซิฮะตุตเตาฮีดหรือซิฮะตุลอะกีดะห์ หลักความเชื่อจะต้อง ถูกต้อง ในเรื่องของหลักความเชื่อ เราจะต้องเป็นผู้ที่มี หลักความเชื่อที่สอดคล้องที่ถูกต้องกับอัลกุรอาน และสิ่งที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับได้นำมา เพราะถ้าหากว่าอีมานของเรา เป็นอีมานที่อัลลอฮ์ตะอาลาไม่ทรงตอบรับ หลักความเชื่อของเราเป็นหลักความเชื่อที่อัลลอฮ์ตะอาลาไม่ตอบรับ เป็นหลักความเชื่อที่ผิดเพี้ยน ไปจาก หลักความเชื่อที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้นำมา การงานของเรา ก็จะไม่ถูกตอบรับนะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะห์อย่างแน่นอน ดังนั้นนักวิชาการจึงได้กล่าวว่า สาเหตุสองประการหลักๆที่จะทำให้เรา ได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งเป็น สาเหตุหลัก นั่นก็คือในเรื่องของ ซิฮะตุลอะกีดะห์ อะกีดะห์ถูกต้อง และประการที่สองก็คือ ซิฮะตุลอามัล อามัลอิบาดะห์ของเราก็จะต้องถูกต้อง ด้วยกับสองประการนี้นั้น ทำให้เราได้ประสบความสำเร็จในเรื่องของ การสอบสวนของอัลลอฮฺตะอาลาในวันกิยามะห์ทุกๆเหตุการณ์ ที่น่าสะพรึงกลัว เราจะได้รับ แต่ความผาสุกและความปลอดภัยในวันกิยามะห์ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวใน ซูเราะตุลฟุรกอนอายะห์ที่ยี่สิบสามว่า วะกอดิมนาอิลามาอามิลูมิลอามัลินฟะญะอัลนาฮูฮะบาอัมมันซูรอ วะกอดิมนาอิลามาอามิลูมิลอามัล มีความหมายว่าและเราได้มุ่งหน้าไปยัง สิ่งที่พวกเขานั้นได้กระทำได้ปฏิบัติมิลอามัล จากการงานต่างๆ ในตัฟซีรของอิบนุกะซีรเราะฮิมะฮุลลอฮุตะอาลา ท่านได้กล่าวว่ายุฮาซิบุลลอฮุลอิบาดอัลลอฮฺตะอาลานั้น ทรงสอบสวน แก่ปวงบ่าวของพระองค์ ในสิ่งที่พวกเขานั้นได้ปฏิบัติมินคอยรินวะชัรริน ไม่ว่าจะเป็นการงานที่ดีและการงานที่ชั่ว อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะสอบสวน นี่คือความหมายที่พระองค์อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวว่าวะกอดิมนาอิลามาอามิลูมิลอามัลิน แต่ปรากฏว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวในช่วงท้ายอายะนี้ว่า ฟะญะอัลนาฮูฮะบาอัมมันซูรอ และเราได้ทำให้การงานของพวกเขานั้นปลิวว่อน เสมือนกับ เศษฝุ่น ละออง นะครับ หรือว่าเศษขี้เถ้าที่ปลิวว่อนอยู่ในอากาศซึ่งมันไม่มีประโยชน์ใดๆมันไม่ได้ให้ประโยชน์กับผู้ที่ นะครับเป็นเจ้าของของมันแต่อย่างใดเลยในวันกิยามะห์ อายะนี้เป็นอายะที่สำคัญครับพี่น้อง ที่จะทำให้ตัวของเรานั้น จะต้องตรวจสอบ สิ่งที่เราขวนขวายในโลกดุนยานี้ว่า มันคือสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จะตอบรับและมันให้ประโยชน์กับเราหรือไม่ ในตัฟซีรของอิบนุกะซีรเราะฮิมะฮุลลอฮุตะอาลา ก็ยังได้อธิบายต่อไปว่า นี่คือลักษณะของอามาลุลกุฟฟาร์ ลักษณะของ การงานของผู้ปฏิเสธศรัทธา และในตัฟซีรก็ยังได้อธิบายว่า เพราะว่าพวกเขานั้นไม่มีความอิคลาสบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮ์ พวกเขาไม่ได้อิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ พวกเขาไม่ได้อีมานศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และบรรดารอซูลที่ถูกส่งมาพวกเขาก็ไม่ได้ปฏิบัติตาม จึงทำให้การงานของพวกเขานั้น เป็นการงานที่ไม่ถูกตอบรับและเป็นการงานที่ไม่ได้ยังประโยชน์แก่เขาในวันกิยามะห์ ดังนั้นเงื่อนไขของการงานที่เราจะต้องตรวจสอบเช่นเดียวกัน อามันถูกอามันของเราในวันนี้เป็นอามันที่มีความบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือไม่ การงานของเราถูกการงาน เราได้ปฏิบัติลิลลาฮิตะอาลาเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือไม่ ไม่ว่าการงานนั้นจะเป็นการงานเล็กหรือการงานใหญ่ก็แล้วแต่ ให้เราได้ตรวจสอบ ให้เราได้ซักฟอก จนกระทั่งการงานของเราเป็นการงานที่มีความบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮ์นั่นคือการงานที่จะถูกตอบรับต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะห์ เช่นเดียวกัน การงานของเราเป็นการงานที่สอดคล้องกับสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือไม่ เพราะถ้าหากว่าการงานของเรา นะครับ ได้ปฏิบัติตามอารมณ์ของเรา ไม่ได้มีความสนใจไม่ได้มีความเอาใจใส่ว่า มันคือการงานที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาสอนมาเป็นแบบอย่างหรือไม่ การงานของเราที่เราเหน็ดเหนื่อยในโลกดุนยานี้ ก็จะเป็นเสมือนกับ ดังที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าว ในอีกอายะหนึ่งนะครับในซูเราะห์อิบรอฮีมอายะที่สิบแปดว่า มัซลุลลซีนะกะฟะรูบิร็อบบิฮิม อะมาลุฮุมกะรมาดินอิชตัดดัตบิฮิรรีฮ ฟียอมิลอาซิฟ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่า เปรียบเปรยดัง บรรดาผู้ที่ปฏิเสธต่อพระผู้อภิบาลของพวกเขาคือปฏิเสธต่ออัลลอฮ์ อย่างไรล่ะ อามาลุฮุมการงานของพวกเขานั้น กะรมาดินิชตัดดัตบิฮิรรีฮ เสมือนกับ ฝุ่นละอองขี้เถ้า นะครับ ในวันที่มีลมมาพัด พัดพาไป ฟีเยามิลอาซิฟ และมันเป็นวันที่ไม่ใช่ลมธรรมดาด้วยครับมันเป็นวันที่มีพายุ อัลลอฮุอักบัร ดูการเปรียบเปรยของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่จะให้ปวงบ่าวของพระองค์นั้นได้รอดปลอดภัย จากการปฏิเสธต่อพระองค์จากความล้มเหลวในวันกิยามะห์ อัลลอฮ์ได้เปรียบเปรย อย่างชัดเจน ผู้ที่ปฏิเสธต่ออัลลอฮ์ การงานของพวกเขานั้นก็เปรียบดัง ฝุ่นขี้เถ้าที่มัน นะครับ ถูกพายุ นะครับพัดพาไปตามที่ความแรงของพายุ ให้มันปลิวว่อนอยู่ในอากาศซึ่งมันไม่มีประโยชน์ใดๆเลย และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้กล่าวว่า พวกเขานั้นวะลายักดิรูนะมิมมากะซะบูอะลาชัย พวกเขาไม่มีอำนาจไม่มีความสามารถ นะครับที่จะควบคุมมันแต่อย่างใด ซาลิกะ ฮุวัดฎอลาลุลบะอีด และพระองค์อัลลอฮฺตะอาลาก็ได้ทิ้งท้ายว่านั่นแหละคือความหลงผิดที่ห่างไกลที่สุด ความความหลงผิดที่ไกลลิบ วันนี้ถ้าหากว่าเราได้ใช้สติปัญญาของเรา ในการใคร่ครวญ อามัลอิบาดะห์ของเราที่เราได้ปฏิบัติ เราก็ไม่อยากให้มัน ถูกปฏิเสธนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะห์ วันนี้จึงเป็นสิ่งที่จำเป็นที่เราจะต้องหันมาเอาใจใส่ ในเรื่องของซิฮะตุลอิอติกอด หลักความเชื่อจะต้องใสบริสุทธิ์กับพี่น้อง และก็ซิฮะตุลอามัล อามัลของเราก็จะต้องเป็นอามัลที่ถูกต้องเช่นเดียวกัน ประการต่อมา หลังจากที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ทรงกำชับ ให้ผู้ศรัทธาทั้งหลาย ออกห่างจากการปฏิเสธต่อพระองค์ ออกห่างจากการทำชิริกต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ให้ท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มาเป็นแบบอย่างมาเป็นต้นแบบละกอดคานะละกุมฟีรอซูลิลลาฮิอุสวะตุลฮะซะนะห์ โดยแน่นอน โดยแน่แท้ ในตัวของท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มีต้นแบบมีแบบอย่างที่ดีงามสำหรับพวกเจ้าแล้ว ดังนั้นณวันนี้หากใครต้องการไปสวรรค์ อย่างรอดปลอดภัย พบกับความสุขที่จีรังถาวร เราจงปฏิบัติตามแบบอย่างสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อย่าให้หัวใจของเรา หันเห เฉชัย อย่าให้หัวใจของเรายังมีความสงสัยว่าแบบอย่างของท่านนบี มันเป็นสิ่งที่เรา จะปฏิบัติตามก็ได้ไม่ปฏิบัติตามก็ได้ เราเลือกที่จะปฏิบัติตามแนวทางอื่นก็ได้ ให้มันสอดคล้องกับคนส่วนใหญ่ในยุคปัจจุบัน อย่าให้หัวใจของเราได้มีสิ่งเหล่านี้ครับพี่น้อง แต่ให้หัวใจของเราได้มั่นใจ ได้เชื่อมั่น ว่าแนวทางของท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่แหละ เมื่อเราได้ยืนยัดเราได้ปฏิบัติตามเราจะพบเราจะพบกับความสุขทั้งในโลกดุนยาและในโลกอาคิเราะห์ ในบันทึกของอิหม่ามติรมิซี ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถูกถามนะครับ ถูกถามว่า วะซุอิลารอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัลอักซริ มายุดคิลุนนาซันญันนะห์ หะดีษวันนี้รายงานจากท่านอบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถูกถามว่า อะไร คือสาเหตุที่มากที่สุด ที่ทำให้มนุษย์ได้เข้าสวรรค์ สาเหตุส่วนใหญ่ที่ทำให้มนุษย์ได้เข้าสวรรค์ อัลลอฮุอักบัร ดูซอฮาบะห์ความชาญฉลาดความกระหายความปรารถนา ที่จะเข้าสวรรค์ ถามท่านนบีเพราะการงานที่จะไปสวรรค์นั้นมันมีมากมายครับ แต่บรรดาซอฮาบะห์ถามต่อรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ด้วยความชาญฉลาด ด้วยความบริสุทธิ์ใจว่า อะไรคือสาเหตุเป็นส่วนใหญ่ที่ทำให้คนหนึ่งได้เข้าสวรรค์ แต่รอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าคือ ตักวัลลอฮิวะฮุสนุลคุลุก สองประการนี้แหละ จะทำให้คนหนึ่งนั้นได้เข้าสวรรค์ และจะเป็นสาเหตุส่วนใหญ่ที่คนหนึ่งหากเขาได้ปฏิบัติเขาได้ยืนยัดอยู่บนสองประการนี้นั้น เขาจะได้เข้าสวรรค์โดยการอนุมัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา หนึ่งก็คือตักวัลลอฮ์ความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ ให้เราได้เป็นผู้ที่มีความตักวายำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริงในทุกเรื่องครับ ยำเกรงต่ออัลลอฮ์ในเรื่องการละหมาด ยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในเรื่องของการบริจาค ยำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในเรื่องของการเป็นสามีภรรยา ตักวายำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการเลี้ยงลูก เรามีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับในขณะที่เราอยู่ในมัสยิด เรามีความยำเกรงตักวาต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการงานอาชีพของเรา นี่คือสิ่งที่จะทำให้เรานั้นได้เข้าสวรรค์ แต่ถ้าหากว่าหัวใจของเราไม่มีความยำเกรงตักวาต่ออัลลอฮ์ การงานก็จะเป็นการงานที่มี ความผิดพลาด การงานก็จะเป็นเป็นการงานที่นะเป็นการงานที่ที่มีอะไรครับมีความบกพร่องอย่างแน่นอน เพราะมันไม่ได้เป็นการงานที่มีความยำเกรงตักวาต่ออัลลอฮ์ วะฮุสนุลคุลุก และอีกประการหนึ่งก็คือ การที่ท่านนั้นมีมารยาทที่ดีงาม วันนี้ในเรื่องของมารยาทให้เราทบทวนตั้งแต่มารยาทของเราที่มีต่ออัลลอฮ์ มารยาทของแต่ละบุคคล กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เขามีมารยาทที่ดีหรือไม่ เขาได้ปฏิบัติตามคำสอนของอัลลอฮ์ตะอาลาหรือไม่เขาละทิ้งในสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาห้ามหรือไม่ มารยาทข้อที่สองให้เขาได้ทบทวน ระหว่างเขากับอัลลอฮ์ระหว่างเขากับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เขาเป็นผู้ที่มีมารยาทที่ดีต่อสุนนะห์แบบฉบับของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือไม่ เพราะณวันนี้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ได้อยู่กับเราแล้ว ท่านรอซูลได้จากพวกเราไปแล้ว หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าปีแล้ว ดังนั้นอากัปกิริยาที่เราจะแสดงต่อท่านคำพูดคำจานะครับ เราไม่ได้มีโอกาสที่จะปฏิบัติเหมือนกับบรรดาซอฮาบะห์แล้ว แต่ปัญหาว่าณวันนี้คำสอนของท่านยังอยู่ครับพี่น้อง คำสอนของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยังอยู่ครับ อะกีดะห์ที่ท่านสอนไว้ยืนยัดไว้อิบาดะห์ที่ท่านสอนไว้ยืนยัดไว้ในเรื่องของมัลฮัจญ์ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนไว้ก็ยังคงอยู่ครับและจะคงอยู่ตลอดไปด้วย ถึงแม้ว่าตัวของท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จะจากพวกเราไปแล้วก็ตาม แต่ คำสอนของท่านก็ยังคงอยู่ ดังนั้นให้เราได้ตรวจสอบว่า ระหว่างเรากับคำสอนของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเรามีมารยาทมากน้อยแค่ไหน เราได้ละเมิดเราได้ฝ่าฝืน นะครับคำสอนของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือไม่ และหลังจากนั้นก็ให้พี่น้องนะครับได้ตรวจสอบในเรื่องของมารยาท ไม่ว่าจะเป็นมารยาทต่อบรรดาซอฮาบะห์มารยาทต่อนะครับบิดามารดาต่อพ่อแม่ป้ามาของเรามารยาทต่อนะครับลูกของเราระหว่างสามีภรรยาตลอดจนมารยาทระหว่างเรากับเพื่อนฝูงสหายของเรา นี่คือเรื่องของมารยาทที่จะนำเราไปสู่สวรรค์ของอัลลอฮ์ นะครับที่เราจะต้องตรวจสอบ เพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ตอบคำถามของชายคนนั้นอย่างชัดเจนสาเหตุส่วนใหญ่ที่จะทำให้คนหนึ่งได้เข้าสวรรค์ ตักวัลลอฮิวะฮุสนุลคุลุก แต่ซอฮาบะห์ก็ได้ถามต่อรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อีกประการหนึ่ง มาอักษรยุดคิลุนนาซันนาร อะไรคือสาเหตุส่วนใหญ่ที่จะทำให้คนหนึ่งนั้นเข้านรก วันอียาซุบิลลาห์ วันนี้เราปรารถนาจะไปสวรรค์ เราปฏิบัติการงานของชาวสวรรค์ เช่นเดียวกันเราก็จะต้องออกห่างจากการงานของชาวนรกด้วยครับพี่น้อง ตรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เมื่อท่านถูกถาม ท่านก็กล่าวอย่างชัดเจนว่าสาเหตุใหญ่เลยที่จะทำให้คนหนึ่งเข้านรกของอัลลอฮ์นั่นก็คืออัลฟามุวัลฟัรจู ในเรื่องของลิ้นครับพี่น้อง ในเรื่องของปากในเรื่องของลิ้นคำพูดคำจา และในเรื่องของอวัยวะเพศ ทำไมลิ้นจึงเป็นสาเหตุทำให้คนหนึ่งได้เข้านรกของอัลลอฮ์ การที่คนหนึ่งจะเข้านรกของอัลลอฮ์ ไม่ใช่เพียงแค่เขานั้น กล่าวด่าทอนินทาพี่น้องอย่างเดียว นั่นก็เป็นสิ่งที่บาปใหญ่ที่มุสลิมจะต้องระมัดระวังด้วย แต่ในบางครั้งคำพูดของเขานั้นมันเลยเถิด มันเลยเถิดจนกระทั่งว่าไปด่าว่าอัลลอฮ์ก็มี ไปตำหนิอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็มี ไปตำหนิกอฎอกอดัรของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็มีมากมายครับพี่น้อง และไปพูดในเรื่องของอัลลอฮ์ในสิ่งที่ตัวเองไม่รู้ก็มี วันอียาซุบิลลาห์นี่มันมาจากลิ้นทั้งหมดเลย พูดในเรื่องศาสนาในสิ่งที่ตัวเองไม่มีความรู้ก็มี นี่คือสิ่งที่จะนำไปสู่นรกนำไปสู่ความหายนะนำไปสู่ความกริ้วโกรธของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้นครับ และอีกประการหนึ่งก็คือวันฟัรจุก็คือในเรื่องของอวัยวะเพศ การทำซินา จะเป็นสิ่งที่แพร่หลายในยุคปัจจุบัน พี่น้องก็เห็นแล้วว่าในยุคปัจจุบันนี้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ลงโทษ กับบรรดาผู้ชายและบรรดาผู้หญิงที่ชอบทำซินา ผิดประเวณีด้วยโรคต่างๆที่มากมาย ซึ่งณวันนี้มนุษย์ก็พยายามที่จะหายารักษา โรคต่างๆที่มาจากการทำซินา แต่นี่คือการลงโทษของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก่อนที่พวกเขานั้นจะถูกลงโทษในนรกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะห์ สุดท้ายอยากจะฝากอายะหนึ่งกับพี่น้อง หากเราต้องการที่จะไปสวรรค์ของอัลลอฮ์ อายะหนึ่งในซูเราะห์มัรยัม อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวชัดเจนอิลลามันตาบะวะอามานะวะอะมิละศอลิฮะ ฟะอุลาอิกะยะดะคุลูนัลญันนะวะลายุซละมูนะชัยอา อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวในซูเราะห์มัรยัมว่า เว้นแต่ผู้ที่ตาบะก็คือเตาบะตัวต่ออัลลอฮ์ วันนี้เราจะทำความผิดมามากมายเท่าไหร่ หากเราต้องการไปสวรรค์ อย่าลืมชำระตัวเองครับพี่น้องเพราะในอดีต อาจจะไม่มีใคร ที่มีความรู้มากอาจจะไม่มีใครนะครับที่เป็นผู้ที่ดำรงอยู่ในศาสนาของอัลลอฮฺตะอาลาอย่างเคร่งครัดเราอาจจะมีความผิดอย่าลืมอิลลามันทาบะเตาบะห์ตัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเตาบะห์และปฏิบัติอย่างไรอิลลามันทาบะวะอามานะและก็ตรวจสอบในเรื่องของอีมาน ตรวจสอบในเรื่องของหลักศรัทธาวะอามิละซอลิฮะและปฏิบัติคุณงามความดีให้มากเพื่อที่จะลบล้างความผิดครับพี่น้อง ปฏิบัติคุณงามความดีเก็บเกี่ยวรายละเอียดความดีอย่าละเลยอย่าหันหลังให้กับความดีและอย่ามองว่าการทำความดีเป็นเรื่องเล็กอย่าดูถูกการทำความดีครับ นี่คือการงานของใครครับฟาอุลาอิกะยะดะคุลูนันญันนะห์ ดังนั้นชนแล้วนี่เขาพวกเขาจะได้เข้าสวรรค์ อัลลอฮ์ยืนยันครับ ใครที่มีการงานแล้วนี่พวกเขาจะได้เข้าสวรรค์วะลายุซละมูนะชัยอาพวกเขาจะไม่ทุกข์อธรรมแต่อย่างใด หากณวันนี้เราต้องการไปสวรรค์ อัลลอฮ์ก็บอกรายละเอียดหมดแล้ว อัลลอฮ์ก็ได้ส่งต่อรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาบอกมาแจ้งรายละเอียดมาอธิบายแก่ประชาชาติของท่านหมดแล้วดังนั้นเหลือแต่ตัวของเราณวันนี้ว่าจะเดินอยู่ในหนทางที่เที่ยงตรง หรือเราจะเฉยใช้ออกไปจากหนทางที่เที่ยงตรงนัสอัลลอฮุสสลามวัลอาฟิยะห์อะกูกอลิฮาซาวัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมบินฟัสตัฆฟิรูฮูอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม الحمد لله رب العالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ويتولى الصالحين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين أما بعد وقد قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.